เออ เอาสปริงใส่ทางนี้
ค่ะ ค่ะ
ก้นนี้ตรงสปริง
เออ
เรียบๆหน่อยครับ
จ้ะ
ก้น
ตรงหัวใส่ตรงนู้น
ครับนี่แค่นี้ครับ
โอเค
เดี๋ยวนะ
แล้ว
อันนี้
ต่อไป
ก็
กำลัง
จะดันไปใส่ที่นี่ครับ
ถ่ายทำนะคะ วิธีการนะคะอาจารย์นงนุชนะคะ
มีการใส่ถ่าน
ใช่ค่ะ
ถ่านเครื่อง
อ่าเนี่ยเจ้าของเครื่องนะคะแล้วก็จะได้มาขยายงานค่ะกำลังกลับมาฝึกงานค่ะ
กำลังฝึกงาน <laughs> มาฝึกงานใส่ถ่าน
ใช่ค่ะฝึกงานใส่ถ่านเนาะ
ฝึกงานกับนายช่าง
ก็ ใช่ค่ะ
นายช่างแจ๊ด
อ่าคลิปคลิปที่แล้วนี่อ่าไขมันละลายนะไขมันละลายนี่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะคะลองกดดูนะคะ
อืม
ลองกดน้ำดูนะคะค่ะ แจ๊ดก็สอนวิธีการนะคะ
อืม
ใส่ถ่านนะซึ่งก็
ไหนเลย ที่ก็เลยเท่าเก่า
ผู้นำผู้นำท่านหนึ่งที่เข้าใจเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
ผู้นำความดีของน้ำเมติกนะท่านหนึ่งนะ
อืม น่าจะดีขึ้น
เข้าใจงานก็จะขยายไปได้มากมายนะคะก็เมื่อกี้นี่คุยกับพี่โสภาใช่ไหมอ่า
โสภา
บอกว่าเอาน้ำไปดื่มแล้วนะมีความ
มีคนมีคนมากดเอาไปดื่มเยอะเลย
มีความรู้สึกค่ะมีความรู้สึกว่าโอ้โห
โอ้ดีใจดีใจ
มีคนกดเยอะแล้วก็น้ำดื่มได้ได้คุณค่ามากเลยนะคะพวกเราก็เอาเห็นไหมฮะเอาข้างในนู่นนะคะในครัวนะคะพอดีวันนี้พี่โสภาไปกันทะลักนะคะไปเยี่ยมบ้านก็เลยอ้าวเลยได้รู้อีกนะดื่มน้ำเมติกดีจากบ้านหนองว่านะคะก็เอาเพิ่งรู้ว่ากันทะลักมีอีกสี่เครื่องนะคะที่โรงเรียนมาลีอุปถัมภ์แล้วก็
ขวด
เจี๊ยบเบเกอรี่แล้วก็อัมพลนะคะที่นิติการอัมพลของคุณนายเรนูเนาะญาติคุณนายเรนูอ้าวก็รู้กันไปเรื่อยๆนะคะเราก็ช่วยกันเนาะเผยแพร่แล้วก็แบ่งปันนะคะความดีของน้ำแมกเนติกนะคะอันนี้ภาพที่ท่านเห็นไม่ต้องแปลกใจนะคะ อาจารย์นงนุชนะคะทองวง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะเป็นความภาคภูมิใจอีกท่านหนึ่งนะคะของน้ำแมกเนติกนะคะท่านได้ดื่มแมกเนติกมาห้าปีแล้วนะคะแล้วท่านก็เห็นว่าดีท่านก็เลยแบ่งปันนะคะไม่ใช่ว่าไม่เคยดื่มเครื่องอื่นเนาะเคยเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าท่านเปลี่ยนไปนะท่านก็เลย นำความดีของน้ำแมกเนติก ออกสู่ชุมชนตามบ้านญาติและพี่น้องของท่านนั่นเองนะคะมีอะไรอยากคุยกับพี่น้องบ้างไหมนะ วันนี้สวยเลย
วันนี้ก็ ประทับใจมากที่ มีญาติญาติ บ้านหนองว่ามาดื่มน้ำกันเยอะ แบ่งบุญกันเยอะแบ่งบุญน้ำกันเยอะก็ดีใจมากค่ะ
วันนี้เอาอะไรมานะมา
วันนี้เอาขวด
ซื้อขวดมาด้วยนะคะ
สองซื้อขวดสองร้อยยี่สิบแปดขวดมาบริจาควัดบ้านหนองว่าค่ะ
ซื้อ เยี่ยม รวมทั้งฐานด้วยใช่ไหม
รวมทั้งฐานด้วยค่ะ
<laughs> แล้วก็
ดีใจค่ะ
ใช่ใช่ผ้าด้านนี้ด้วยไหมเนี่ย
แล้วก็ผ้า
<laughs> เอ่อน้าออนมานะน้าออนสะดุดใจ
ผ้าเช็ด
ทำไมผ้าวันนั้นที่เรามาไม่ไม่สวยขนาดนี้วันนี้ผ้าสวยมากนะที่แท้นะเป็นผ้าที่เขาให้ของขวัญนะคะวันวันเกษียณนะคะ
วันเกษียณพี่นุชก็เลยเอามาบริจาควัด
พี่นุชก็เลยเอามาคล้องไว้ทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่นุชเอามาไว้ที่มันได้แล้วเออเก็บได้แล้วตอนนี้บอกว่าแกก็สั่งพี่น้องญาติๆไว้ว่าถ้ามันเลอะก็
ค่ะใช่ค่ะใช่ ถ้ามันเลอะก็
ก็
ซักด้วยเด้อ
ก็ซักด้วยเด้อว่าสันวานะน่ารักนะเห็นนะ เราเนี่ยเห็นสะดุดตาเลยสีสันสวยงามมากเลยนะโอ้ดีใจดีใจนะคะก็ขอให้ พวกเรามีความสุขในทุกๆวันนะคะ กับการแบ่งปันน้ำแมกเนติกทุกพื้นที่เลยนะคะ สุขสุขภาพดีเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ